ผมตอนนี้ในระยะเดินทางนะครับ อยู่ในค่ายอยู่นะครับค่ายวีรวัฒน์โยธิน เสียงลูกพายนะครับร้องลั่นเลยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ นี่ครับเดินกันเป็นแถวนะครับ ทีมงานของเรามา ขั้นกลางนะครับ เป็นอย่างคือ ตกใจหมา <laughs> โอ้ยลูกพายของเราตกใจหมานะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ช่วงเช้านะฮะ เข้างานวันแรกนะครับ เข้างานวันแรกนะครับผมซ้อมวันแรกนะครับวันซ้อมใหญ่นะฮะ นี่ครับหลังจากที่เรามาอยู่ สามวันวันนี้วันที่สี่นะฮะ ก็ได้เข้างานเป็นวันแรกนะครับนำทีมงานโดยพ่อใหญ่ทองคำนะครับ มาแล้วกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา พ่อใหญ่ทองคำนำหน้านะครับ ตามมาโดย น้องโพเงิน แล้วก็พี่ชัยมงคล ลูกพายมงคลน้อย นะครับลูกพายมงคลน้อยเอ้าทักทายด้วยเสียงอันหวานหวานนะครับ แม่ขันนะครับ นี่ ตามกันมาเป็นทางเลยนะฮะ ทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ กำลังตามกันมาเรื่อยๆนะครับผม คือพลายน้ำแตงนะครับ นี่น้ำแตง มาแล้วมาแล้ว น้ำแตงแล้วก็พังพี่ดาว พังสีนวล พังขมืนนะครับโอ้ยตุมุติมิน่าดู แล้วก็พาย คู่ผานะครับผม น้องปุ้มปุ้ย น้องหยางนี่น้ำก้นมาเนี่ย เออ กัญญพร ครับ ก็ตามหลังมาอีกหลายๆเชือกเลยทีเดียวนะครับ ตรงนั้นก็เป็นช้างของควานแจ็คนะฮะ ทีมงานทองแท้นะครับช้างบรรทุง เริ่มทยอยกันเข้าไปที่สนามศรีนรงค์จางวางนะฮะ นี่ฮะ พายทองคำนะครับของพันเลนของลุงเลนนะครับนี่ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าแหมทั้งพ่อควานแม่ควานนั่งคอกันไปเลยนะครับน่ารักมากๆโอ้โห ได้ฟิลขนาดเลย <laughs> ติดตามมาโดยทีมงานทองแท้นะครับผม นำทีมงานควานแจ็คนะฮะ ควานแจ็คนำทีมงานพลายทองแท้มานะครับวันนี้ พลายทองแท้พลายภูดอย อุ้มผาง ล้านนาก็มา อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับจุงเราเอ้ยงามแห่งเนาะเฮ้ยคักหลายคักหลายหัวหน้าทีมเหมือน
ว่า เออมีว่าพร้อมแน่นอนเลย
ออกอ่อนขนาดเลยวะ นี่ ทีมงานช้างพลายนะครับนี่ มีแต่เชือกหล่อๆทั้งนั้นเลย หล่อทั้งช้างหล่อทั้งควานเลย โอ้โห ตามหลังมานี่พ่อของพี่ชัยนะครับรูปหล่อไม่แพ้กันนะครับ นี่ครับ จะเหน็บงากินตลอดเลยเหมือนลูกชายนะครับลูกชายได้นิสัยพ่อนี่เองโอ้สุดยอดจริงๆเรื่องกินเรื่องใหญ่มาก รูปหล่อ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะฮะ ครับมากันแล้วทีมใหญ่นะครับ ช่วงเช้าๆเราก็นำช้างเข้าสู่สนามกันนะครับผมตอนนี้ในระยะเดินทางนะครับ อยู่ในค่ายอยู่นะครับค่ายวีรวัฒน์โยธิน เสียงลูกพายนะครับร้องลั่นเลยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ นี่มีช้าง ช้างโตช้างเด็ก มีทุกเชือกเลยมีทุกรูปแบบ โอ้น่ารักมากๆ สวัสดีครับ เดินออกมาพร้อมๆกันเลยนะฮะมาเจอกันกลางทางนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยมีเจ้าตัวเล็กด้วยน้องนโมนี่โอ้น้องนโมนะฮะน้องนโม ครับนี่ก็ซุปตา พายดาวมงคลน้องเล่นรักน้องบี้ <laughs> ครับเยอะมากนะครับ ครับตามมาโดยด้วย น้องๆช้างของเรานะฮะ ตามกันมา นี่ครับเดินกันเป็นแถวนะครับ ทีมงานของเรามา ขั้นกลางนะครับกัน เป็นอย่างคือ ตกใจหมา <laughs> โอ้ยลูกพายของเราตกใจหมานะครับ แหมแค่หมาก็กลัวนะครับ หมาตัวเล็กกว่าเราตั้งเยอะ มาวันนี้มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย โอ้ เจ้าชายนี่มาหลังเพื่อนแล้วนี่ บ่ท่านหมู่แล้วบาทนี่ <laughs> เจ้าเอวหวานนี่บ่ท่านหมู่เลย <laughs> ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ พายทองคำอยู่ด้านหลัง นี่ครับกำลังจะเดินทางเข้าสู่สนามนะครับผม เข้าสู่สนามกัน ตามกันไปดู เข้า มา อีกประตูหนึ่งนะฮะออนไลน์มาดักอีกประตูหนึ่งก็เข้ามาอีกประตูหนึ่งตอนนี้ก็เข้ามาบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสนามศรีนรงค์นะฮะ ลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ไงก็มาแล้วนะครับผม มากันแล้วมากันแล้ว แม่ขันลูกมงคลน้อยมาแล้วนะครับโอ้เดินมาแป๊บเดียวนะแม่ขันนี่เป่าแล้วนะ <laughs> นี่เป็นช้างขี้ร้อนไปได้นะครับแม่ขันนี่ ครับมาครบทีมงานแล้วนะครับผมก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม